นึง
ใกล้ช่วยเพื่อนเลย
หน้าคุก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 
หน้าคุกกำลังไปพี่อยู่
หาซ่อมรถกันวะ
เจอเคสเพื่อนกูเจอเคสเพื่อนหน้าคุก
เออสวย เอา
มาดิ
มา
ต่อพี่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 ต่อ
พี่เกตแล้วตัวใหม่คาตีนได้ป่ะถ้าเราไม่ห่อมันก็จะไม่เกิดใช่ป่ะ
หน่อยช่วยหน่อยคมนะข้างหลังข้างหลังช่วยหน่อยคมนะ
มาลงหน้าคุก
มาช่วยหน่อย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 มาดิมาดิ
จริงอ่ะมัน
มาดิ ต้องไปซ่อมก่อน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 
มาหน่อยมาหน่อยมาหน้าคุกเสาหนึ่ง
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
เสาหนึ่ง
หน้าคุก
หน้าคุกมา
แตกหนึ่งแตกหนึ่งพี่ต๊อดแตกหนึ่ง
ไฟใหญ่นะไม่งั้น
ไหวเว้ยไหวไหวสวยสวยเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
เยอะพี่กำลังไปเยอะกำลังไปเยอะ
เคลียร์ให้จบนะเคลียร์ให้จบเคลียร์ให้จบเสร็จมึงก็ห่อไปเลยก็ได้ห่อเผื่อไปกูร่วง
ไหนพี่เพื่อนอยู่ไหนหน้าคุกใช่ปะ
พี่เกตล่วงพี่เกตหล่นนะพี่เกตหล่นนะพี่
หน้าคุกใช่ไหมบอกกูหน่อย
หน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
เยอะนะเยอะนะ อีกลนอีก
ลามลาม
คุกเลยนะคุกเลยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ขึ้นมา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 
ไม่ถ้าเราไม่ห่อมันก็จะไม่เกิดมันก็
8 นาทีเกิดเอง8 นาทีเกิดเอง
ใช่ใช่
ลงหมดลงหมดลงหมด
เวท
มาหน้าคุกดิมาหน้าคุกให้หมดเลยมาให้หมดเลยมาให้หมดเลย มาให้หมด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 
เอาผู้เมืองอ่ะตอนเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา เอาเพื่อนขึ้นรถดิเอาเพื่อนขึ้นรถดิเอาเพื่อนขึ้นรถดิพี่เกตขึ้นมาพี่เกต
มาหน้าคุกหน่อยข้างในคุกอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหโดนกดว่ะ
ลงเยอะ
เพื่อนไม่ตัดให้หน่อยวะคุย โอ้กูจะตายโอ้กูจะตาย เชียระบบโคตรดีมันดีว่ะ
ขับไปหน้าคุกอ่ะ
มันแยกเป็น2ไฟอะตอนเนี้ยแยกเป็น2ไฟเว้ย
เพื่อนโดนอยู่ตรงไฮเวย์นะพี่ไฮเวย์หน้าคุกอะ
อุ้ย zero ไฟ
พี่เพื่อนกดไว้นะผมไปช่วยเพื่อนข้างบนอ่ะ
ไปเลยไปช่วยเพื่อนข้างบนโดนนะ
ข้างบนโดนพี่มันแยกมาสองไฟแล้วตอนนี้บอกให้นะ
ตรงไหนข้างบนตรงไหน
ไฮเวย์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  ล่วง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 
ไฮเวย์เนี่ย
ไฮเวย์เจอเลย
หน้าคุกหน้าคุกเราไปพี่
ไฮเวย์หน้าคุกเลย
เร็วๆได้ยังเร็วๆมึงรีบ
ไปตามเพื่อนหน้าคุกหน่อยว่าให้มาเล่นไฮเวย์
เฮ้ยไปเล่นไฮเวย์
ไฮเวย์ไฮเวย์
มันมาเยอะนะ3-4 ตัวเลยนะข้างบนอ่ะ มาเร็วมาเร็วไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์
หน่อย
โอ้ยชิบหาย
รับเพื่อนก่อน
โอเค เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังสวยพี่
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนหน่อย
ขึ้นไปเล่นไฮเวย์หน่อยขึ้นไปเล่นไฮเวย์หน่อยขึ้นไปเล่นไฮเวย์หน่อย
เอาศพมันออกเลยตรงคุกเห็นปะ
มึงดึงศพมันออกด้วยนะเอาศพมันออกด้วยนะ โอ้ยยิงโดนกูอีกเพื่อนกูไอสัตว์เอ้ย
ลำไปลำไปลำไป
เกียร์ศพออก มาเล่นกูไปโลที่
เอาตัวออกได้แล้วเอาตัวออกได้
เกียร์ศพเกียร์ศพเกียร์ศพ
อุ้ยลำไม่ติดคุยเอ้ยเคหายเฮียกูลำไม่ติด สวยเพื่อน อ๋อกู get ระบบแล้วไอ้เฮีย
มึงเอาศพเขาหนีมาดิเอาศพเขาดิมึง
get ระบบแล้วกู get ระบบแล้วไอ้เฮียมันว่ะ โดนปืนตัดอีกกูโอ้ โคตรมันโคตรมันเลยเฮีย มันเลยโอ้ย เอาตายแล้วด้วยให้วันป๊อก ไม่มีห่อ เอาศพแม่งไปทิ้งกันละกัน
มามึงเอาศพไปทิ้งก่อนจริงๆมึงได้มันมึงห่อไว้ก่อนเลยก็ได้ให้มันเป็น reset บ้าง
มาศพเออยิงไปยิงไปสวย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 กูชูพี่มืดอยู่
เอ้า
โอเค
เพื่อนจุบเพื่อน
ขึ้นรถขึ้นรถไปยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยลามยิงให้หน่อย
เอาหนึ่งนะ
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้กดไว้กดไว้กดไว้ สวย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 เอาออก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 
คุกยังบอกอยู่ป่ะผมกำลังไป
เอาศพไปหน่อยดิกลับบ้านว่ะ
พี่เอาศพแอบไปอยู่อ่ะมันมีศพแอบอยู่
พี่เอาศพพี่เปาเอาพี่เปาไปคุยเล่นเดี๋ยวพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้เจมากับพี่เจมากับพี่ เอาพี่เปากับพี่ใจ
ดูหอกกูเดี๋ยวกูก็เกิด
พี่เปากับพี่ใจ
ไปด้วยดิ
ยังพี่ยัง
พี่ผมต้องไปบ้านก่อนเดี๋ยวพี่
ใช่เหมือนกันเหมือนกันพี่เหมือนเอ้ยเจไปเอาศพนี้ก่อน
ใช่ใช่มึงไอ้มึงมี
ห่อเลยได้แต้มนะห่อเลย
เอาศพหยินเอาศพหยินได้แม่เองแม่เองมามีมามี
บอกพี่มานั่งกับพี่เปา
เอ๊
ให้เอาศพไปทิ้งอ่ะเอามากองให้เพื่อนหน้าคุกหน่อย
ต้องไปคาบอ่ะเจพี่ไม่มีว่ะ
เดี๋ยวทิ้งศพไว้หน้าบ้านมันอยู่มันห้ามมาเข้าถึงตรงไหนอ่ะ
มันห้ามมาเข้าบ้านอ่ะเอาง่าย
ๆก็เอาวางไว้หน้าบ้าน
เฮ้ยรถข้างหลังใครอ่ะ เจยิงเจยิงหน่อย โชว์ผลงานหน่อย
มาใครไปเอาถุงห่อที่บ้านหน่อยไม่
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไปพี่เกต
แค่คนละถุงนะพี่
ไม่ผมมีสองถุงไปครับพี่
สวยเจสวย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 
กลับไปคราฟแล้วก็ได้พี่ถือศพกลับไปคราฟแล้วก็ได้
พี่เปาน้องชายผมแม่นไหมพี่
โอเคน้อง
ก็ตกน้ำ
ศพกลับไปคราฟเลยใครที่หมกศพไว้อะ
ไปเลย พี่เปาว่า GTO ตัวลายไหมคะเนี่ย
โอ้ยมึงหอกกูเถอะ
เออ
ยังพี่
ยังพี่ยัง
มัน
มันเป็นแผน
ใครที่มีศพแล้วไม่มีถุงห่อเอากลับไปคาบได้นะ
8 นาที8 นาทีเกิดเอง ไม่มัน8 นาทีเกิดเอง
ก็เปื่อยแล้วพี่เมโลเปื่อยจัด
แต่ก็เปื่อยนะ8 นาทีอะ
หน้าเขาเยอะมากนะที่กลัวศพทิ้งไว้อะ
พี่เปาอยู่กับผม8 นาทีก่อนไหมพี่
โอ้โห
ไม่มีถุงห่อไหม
มีครับพี่เปาขอ
เพื่อนไม่มีห่อเยอะ
ผมอยู่ตรงนี้
พี่มืดพี่
เจไปค้าไม่เยอะนะทิ้งศพไว้หน้าบ้านเดี๋ยวพี่เปาให้ใช่ไหม
คาตีนไว้ตัวหนึ่งด้วย
มันต้องฟิกอะหยินใส่ลิเชตหรือเปล่า ไม่หายก็ไม่รู้อะ
ยา
เอาไปวิ่งไปครับเอาศพวางไว้เอาศพวางไว้สวย
ผมรู้แล้วสองทีไม่ได้
แหมอยู่นู่นนะเขาอยากโดนห่ออยู่นี่อยากโดนห่อไว้ใช่ไหม
ไอ้ตบแรกอะ ตบแรกอะที่
อ๋อตายเหรอ
ไม่มันตายสองตัวพี่ผมตีมันตาย
ลาม
ไม่เป็นไรเอาไปคาตีนตัวนึงแล้วปล่อยมันเลย
ในวอคาพอห่อแล้วตัวที่สองคาตีนไว้8 นาทีมันเกิดเองมันจะได้ไม่ต้องเกิดเลยถ้าไม่ห่อ
เราต้องเอารถทำไว้เดี๋ยวเขามาเห็น
จริงมึงไม่
เอ้า ชิบหายละ
โดนเท้า
ไปเอารถก่อน